เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ พาพี่น้องมาที่ สวนป่านาบุญสามปทุมธานีบริเวณสวนเพียรธรรมหนึ่งนะ วันนี้พาพี่น้องมาดูกิจกรรม นะ การทำร่มให้กับโคกพอเพียงของเรานะ คือโคกพอเพียงของเราทำ โคกไปแล้วนะ เอากิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้ามากองแล้วก็เอาดินดีแปะเรียบร้อยทำระบบน้ำแล้วแต่ว่ามันร้อนมากเลยปลูกพืชไปแล้วด้วยนะมีพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงแต่ระหว่างที่มันตั้งหลักเนี่ยมันร้อนมากเลยมันทำให้พืชเราเจริญเติบโตช้านะ พอพืชเจริญเติบโตช้าก็ทำให้ ไม่ทันไม่ทันกินไม่ทันใช้นะพี่น้องนี่ต้องการพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงจำนวนมากแต่ว่าแต่ว่ามันมันเกิดไม่ทันนะเกิดไม่ทัน มีวิธีหนึ่งที่จะทำให้เขาเกิดได้เร็วเพื่อที่จะเอามากินมาใช้ได้ก็เราก็จะต้องนะช่วยกันทำร่มให้เขาเพราะว่าบางจุดนี่เขาร้อนมากเลย เนี่ยอย่างที่พี่น้องเห็นนี่นะ อ่าเนี่ยจุดที่แสงแดดแดดมันเปรี้ยงๆเลยนะร้อนมากเลยนะ แดดเปรี้ยงๆร้อนมากเลยเราก็จะต้องช่วยกัน อ่าช่วยกันทำทำร่ม นะเราเอาสแลนมา มากั้นมามา มากางนะอ่าเอาไม้มาปักข้างๆแล้วก็เอาสแลนมา อ่ากางเขาเขายังชั่วนะเออเย็นลงไปเยอะเลยนี่มันจะทำให้พืชเราเจริญเติบโตได้ดีนะ เนี่ยเนี่ยอันนี้ที่กางมาแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูที่กางมาแล้วแล้วกำลังกางอยู่ นะเอาเอาดูที่กำลังกางกันอยู่นะตอนนี้กิจกรรมของเราอย่างนี้แหละ อ่าเพื่อมวลมนุษยชาตินะ เราจะได้มี พืชพันธุ์ธัญญาหารโดยเฉพาะพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรง นะไว้กินไว้ใช้ไว้แบ่งปันนะ ไม่งั้นไม่พอกันหรอกนะ ไม่พอกินไม่พอใช้ไม่พอแบ่งปันกัน เออก็เลยต้องช่วยกันเนี่ยจิตอาสา ทีมชายนะตอนนี้กำลังช่วยกันอยู่นะ อ่าทีมหญิงก็ทำครัวบ้างทำกสิกรรมจุดอื่นบ้าง อ่าทำร้านค้าทำอะไรอะไรไปหลายจุดตอนนี้ทีมชายเรากำลังช่วยกัน นะเนี่ย กำลังช่วยกันทำ นะ กางร่มนะกางซาแลน ให้กับพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรง นะพอกางร่มได้ก็จะได้เอา พืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงมาปลูกเพิ่มเข้าไปอีก ไม่เช่นนั้นมันชะงักเลยนะ โอ้โหมันไม่ไปไม่มาเลยขนาดระบบน้ำเราได้องค์ประกอบได้นะ แต่ว่าชะงักเลยเพราะว่ามันร้อนมากเลยเปรี้ยงๆเลย ตอนนี้ก็กำลังร้อนกันได้ที่ทีเดียว นะ เนี่ยมาดูที่ว่าเรากางกันมาแล้วนะเนี่ยพี่น้องนะ เนี่ยตอนนี้เรากางกันมาแล้ว กางร่มให้เขา ไม่เช่นนั้นเนี่ยโอ้โห ร้อนเปรี้ยงๆเลย พืชก็แย่คนก็แย่เหมือนกันนะไม่ไหว มันร้อนมากเลย เนี่ยเราก็กางกันมาตั้งแต่นู้นนะตั้งแต่ทาง ต้นเนอะตอนนี้เราเมื่อเมื่อวันก่อนนะเราเทถนนคอนกรีตแล้วนะเนี่ยทุ่มทุนสร้าง นะทุ่มทุนสร้างเทถนนคอนกรีตเลย เตรียมเครื่องเตรียมอุปกรณ์เทคอนกรีตกัน มี ดินมีทรายเราต้องใช้เทรลเลอร์ไปขนกันเอามีแบ็คโฮมีรถนะ โม่ นะมีรถไถ โอ้มีอะไรอะไรที่ต้องช่วยกันเยอะแยะเลยแต่แล้วก็ก่อนจะมาเป็นถนนนะนี่มาเป็นถนน เอาเทถนนเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันร้อนมันร้อนมันร้อนแล้วมันร้อน นะ ปลูกไปแล้วพืชมันชะงักบางอันนี่แห้งเลยนะนี่นี่พี่น้องมาดูนะพืชบางอันนี่มันแห้งเลยนะ ขนาดมันพืชแข็งแรงนะเนี่ย พืชแข็งแรงบางอันนี่จิ้มลงไปมันแห้งคาตาเลยนะนี่แห้งคาตาเลยนะ โอ้แต่บางอันยังเขียวอยู่ต้องปลูกกันหลายอันนะช่วยกันนะบังแสงให้กันนะจะมีตัวรอดตัวไม่รอดบางทีก็รอดไปด้วยกัน อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยให้พี่น้องได้เห็นนะ เราก็ดูแล้วโหแบบนี้เขาโตไม่ทันแน่ เลยต้องมาทำร่มให้อ่า นี่ตอนนี้กางซาแลนกันเลยนะ อ่าทุ่มทุนสร้างนะ <laughs> นี่พืชแข็งแรงคนกินแข็งแรง หรือว่าพืชพื้นบ้านพืชวรรณเก้าหรือที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ายากกับแก้นะ จะเป็นอาหารอย่างดีนี่ เราก็จะต้องมีร่มให้เขานะ ไม่มีร่มให้เขาเนี่ยไม่รอดเลย นี่ตอนนี้ทำร่มไปแล้ว ยาวเชียวถ้าร่มอย่างเงี้ยเนี่ยจะดีเขาจะเจริญเติบโตดีนะงอกงามดี เราก็จะได้พืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงเนี่ยไว้ นะพึ่งตนแล้วก็แบ่งปันกัน นะ ตรงนี้สวนสวนเพียรธรรมหนึ่ง นะ โอ้ก็กำลังเกิดบางจุดก็กำลังเกิดได้ดี นะบางจุดก็กำลังเกิดได้ดีกันเชียว นะ ตรงไหนร่มๆนะนี่เขามีร่มไม้ ตรงนี้มีต้นยาง มีต้นยางแต่ก่อนทึบเชียวเราก็ต้องตัดนะต้นยางเราก็ตัดให้โปร่งๆหน่อยตัดกิ่งให้เขาโปร่งๆหน่อย นะพอเขาโปร่งๆหน่อยให้มีแสงลงมาได้แล้วก็มีร่มด้วยมีแสงมีร่มด้วยนะ เนี่ยเขาก็เราก็ปลูกพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงก็เกิดได้อันนี้มีกระดุมเงินนะเนี่ยกำลังงาม อ่ากระดุมเงินกระดุมเงิน นะกำลังเจริญงอกงามดีมี watercress นะก็ไปได้นะ อ่าข้างในนู้นนะนะเดี๋ยวข้างในนู้นเป็น อ่าอ่อมแซบป่า นู่น อ่อมแซบป่าเขากำลังเกิดนี่นี่นี่อ่อมแซบป่ากำลังเกิด เกิดแทรกมากับข้าวโพดเขาก็จิ้มข้าวโพดด้วย <coughs> ต้นกล้วยก็กำลังงามนะกำลังเจริญงอกงามดี เนี่ยนะตรงนั้นออมแซบป่ามีป้ายด้วยนะ ป้ายว่าออมแซบป่า เนี่ยป้ายว่าออมแซบป่า อ่าต้นมันยังมีหรือเปล่าแล้วมีแต่ป้ายไม่รู้เดี๋ยวไปดูดิ มันต้องไปดูหน่อย โอ้ต้นก็มีนะไม่ใช่มีแต่ป้ายนะพี่น้อง <laughs> นะออมแซบป่าว่างั้นนะนี่ต้นเขา กำลังเจริญงอกงามดีขึ้นมาพร้อมกับ สาบเสือ นะสาบเสือ อ่า อันนี้ก็จะมี กระดุมเงินด้วยอยู่แถวนู้น มีผักปลังด้วยผักปลังก็กำลังเกิด ต้นข้าวโพดก็กำลังอ่ะงามดี เขาเกิดมาด้วยกันแล้วโอ้มีมายาราบด้วย มายาราบก็เป็นยา เป็นยาได้ทั้งนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อ มาต้นมะเขือต้นมะเขืออันนี้ นี่มะเขือต้นพริกกำลังเป็นลูกอ่าพริกก็กำลังเป็นลูก อ่า
อันนี้มีโสมไทย
อ่า มีผักเสี้ยนผักเสี้ยนด้วยอืมผักเสี้ยน ก็กำลังขึ้น อืมผักเสี้ยน
นั่นเอาไว้ดอง
อืมมาดองได้ นะ นู้นโอ้โหพืชแข็งแรงนู้นอยู่ทางนู้นเยอะแยะหลายอัน เดี๋ยวเราเดินไปดูแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดู อ่า แล้วก็ไปเยี่ยมพี่น้องฮะ โสมต้น เล็กๆโสมไทย อ้าวกำลังเกิดอ้าวดีแล้วล่ะโสมไทย <laughs> เนี่ย กำลังเกิดกันอ้าวค่อยๆเกิดกันกันมา อ่าบางทีก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ เอ้ย มันไม่ใช่ว่าปลูกปุ๊บมันโตปั๊บนะเนี่ยพี่น้องมันต้อง โอ้ปลูกไป นี่ก็เราเทปูนนะปูนกระเด็นกระเด็นใส่อยู่
อืมเป็นลายเลย
<laughs> เดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็หลุดนะ มันไม่เที่ยงหรอกมันหลุดไปไปล้างน้ำแล้วก็หลุดปูนก็หลุดออกมาได้ นี่อันนี้ออมแซบบ้าน เป็นเจ้ารงออมแซบบ้านนี่โอ้ดอกสวยเชียวอ่าสีม่วงสีม่วงเป็นเจ้ารง ออมแซบบ้านกับ สาบเสือก็กำลังขึ้นมาด้วยกัน เขาค่อยๆโตไปเรื่อยๆค่อยๆโตไป นะ สองเดือนพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงเริ่มเจริญเติบโตให้เราได้กินได้ใช้ นะแต่ว่ารัศมีการกินของคนเยอะเหลือเกินนะ ทั้งของเราทั้งพี่น้องประชาชน <laughs> รัศมีการกินสูงโตไม่ทันตอนนี้โตไม่ทัน เออต้องหาวิธีทำไงจะโตทัน เจริญเติบโตได้ดีได้ทันนะ ก็เลยต้องมากางร่มให้เขา จุดไหนเป็นร่มอยู่แล้วก็โอเคนะจุดไหนเป็นร่มอยู่แล้วก็ดีเนี่ยอาจารย์จะรวมเขานะเนี่ยเนี่ยแปลงเนี่ยนะ มันมีที่ว่างที่ทำให้เราเดินได้นี่เดี๋ยวปลูกเลยเดี๋ยวต้องทำโคกพอเพียง เอากิ่งไม้ใบไม้มาใส่เลย นะแล้วก็เอาดินมาใส่ นะแล้วก็ปลูกเพิ่มเพิ่มพื้นที่ปลูกไม่งั้นไม่พอนะ นี่จากแปลงที่ขนาดเท่าไหร่ละเนี่ยขนาดเมตรสองเมตรนี่ต้องเอาแปลงขนาดนะสี่ห้าเมตรเลยนะแล้วรวมกันสามแปลงสี่แปลงเป็นหนึ่งแปลงต้องรวมกันไม่งั้นไม่พอ นะ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุด นี่กระดุมเงินเออเจริญงอกงามพอสมควรทีเดียว นะ พอหายใจหายคอได้ทีเดียวนะกระดุมเงินมีกระเจี๊ยบด้วยกระเจี๊ยบเขียวนู้นนะกำลังแทรกขึ้นมานะกระเจี๊ยบก็กำลังแทรกขึ้นมา อ่ากระดุมเงินก็กำลังเจริญงอกงามดี เริ่มผลผลิตเราเริ่มได้ผลดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เริ่มได้ผลไปเรื่อยๆแต่ยังก็โตไม่ทัน โตไม่ทันความต้องการของคนเนาะ ช่วยกันปลูกนะพี่น้องมันไม่พอกันนะ นี่นี่นี่อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยอืมดอกนี้เขาเรียกว่าหูปลาช่อนลิ้นปีหูปลาช่อนหูปลาช่อน กำลัง กำลังโตเนี่ยไอ้พวกนี้ถ้าเขาหล่นลงไปแล้วเขาจะได้อันนี้ถ้าเขาหล่นหล่นไป นี่นี่แล้วเขาจะเกิดนะเนี่ยนี่นี่เนี่ยที่ขาวๆเนี่ยหล่นแล้วนี่หล่นแล้วนี่ เนี่ยอันเนี้ยถ้าหล่นหล่นไปปลิวๆไปเดี๋ยวเขาเกิดละเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเกิด หล่นไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเกิดละ นะลิ้นปี่หรือว่าหูปลาช่อนนี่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 หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วนี่เห็นไหมหล่นเลยหล่นเลย <laughs> เดี๋ยวเขาก็เกิดเนี่ยไอ้ที่หล่นหล่นเป็นขาวๆอะไรเงี้ยมันมีเมล็ดเขาอยู่เดี๋ยวเขาจะเกิด อ่าเขาขยายพันธุ์ไปได้ นะ อ่ะ นี่ก็ ถ่ายทอดสดนะถ่ายทอดสดให้พี่น้องเราได้เห็นกิจกรรมของพวกเรา นะ เราต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำ ทำไงพืชมันจะทันการประชุมกันเมื่อเช้าโอ้โห เราเอาสถานการณ์มาเล่าสู่กันฟังบอก
เจี๊ยบลูก
ไม่ทันไม่ทัน นะโตไม่ทันโตไม่ทัน โอ้ยสงสัย โตไม่ทันมากๆนี่สงสัยจะได้ทำเหมือน เอ่อประมงนะนะ ฤดูสัตว์วางไข่นะ <laughs> ก็ต้องงดจับอันนี้ฤดูพืชกำลังงอก <laughs> พืชกำลังผลิใบสงสัยต้องงดเด็ด <laughs> กี่เดือนก็ว่าไปเนาะ โอ้มันจะไม่ทันกันจริงๆเลย นี่นี่เนี่ยเราช่วยกันอยู่ตอนนี้ กางร่มกางร่ม กำลังกางร่มให้ พืชเราให้คนด้วยให้พืชด้วย อ่านี่ก็กำลังช่วยกันจิตอาสาเรากำลังช่วยกัน นะนี่กำลังกางร่มให้เขาอยู่ นะ อ่าอ่า อ้าวนะ เนี่ยใช้ซาแลนใช้ซาแลนกางร่มให้อยู่มันร้อนเปรี้ยงๆเลยนะนี่โอ้ยนี่ร่มดีจังเลยสงสัย คนจะนิยมมาอยู่กันนะ มันร่มละมันเย็นละ อ่านิยมมาอยู่กันอ่า
อาจารย์ขออยู่แปลงผักเลยนะ
อ่าเขาอยู่แปลงผักก็เย็นสบาย อ่า นี่พื้นที่ยังสามารถเสียบได้นะยังจิ้มได้นะเนี่ย พอมันเป็นร่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดน้ำใส่ชุ่มๆเลยนี่สามารถปลูกพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงต่อไปได้ยังมีพื้นที่ยังมีพื้นที่ เนี่ย เห็นละเห็นละสามารถปลูกต่อไปได้ นี่ ถ้ามัน ไม่พอกันอีกเนี่ยทางเดินเนี่ยต้องได้ปลูกกันเนี่ยทางเดิน เนี่ยมาใส่ร่มทางเดินอีกนี่นะเอาไม้เอาดินมาใส่กิ่งไม้ใบไม้ดินมาใส่ปลูกได้อีกเพิ่มพื้นที่ปลูกได้อีก นะเราต้องใช้พื้นที่ทุกพื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุด นะ อ่านี่ก็เป็นกิจกรรมที่พวกเรากำลังทำร่มให้กับ พืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงนะ ทำโคกพอเพียงกัน ทำระบบน้ำแล้วเหลือระบบร่ม <laughs> มันร้อนนะยุคนี้เนี่ย นะพระโพธิสัตว์ก็พูดว่าโอ้ เวลาใกล้กยุคเข้าไปนี่มันจะร้อนเหมือนดวงอาทิตย์เจ็ดดวงเลยนะ มันก็จริงอย่างนั้นนะนะร้อนจริงๆเลย พืชขนาดว่าเคยเกิดง่ายๆง่ายๆนี่ชะงักกันเยอะแยะเลยนะ ชะงักเลยไม่ใช่ธรรมดา ชะงักเลยบางอันนี่เหี่ยวแห้งเลยนะ ปกติมาจิ้มมาเสียบเนี่ยมันจะโตนะ โตเร็วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนี่เหี่ยวแห้งเลยเนี่ย มันร้อนขนาดเผาแห้งกันเลยละ เพราะฉะนั้นยุคนี้นี่ต้องช่วยต้องช่วยเขา อันนี้ก็ทีมสื่อนะเขากำลังไลฟ์สดกัน อ่าเขาก็ทำหน้าที่เขา